ก็
วิถีของกระเทยเฒ่า กระเทยเฒ่าเลี้ยงควาย
ก็บ่มีนายฮ้อยมาซื้อดอก
บ่มีนายฮ้อยพี่น้อง หาควายหาหานายฮ้อยมาซื้อควายให้เพิ่นนะ ส่งไลน์สกอตแม่เสือดาว เข้าคอกลูกเข้าคอกเข้าคอก
อ่า
ควายจักโตแม่
โอ้ยสี่โต
ควายสี่โตขายเท่าใด
จักแล้วนายฮ้อยเขาสิให้เท่าไหร่นายฮ้อยเขาให้พันเดียวหนึ่ง
เอา นี่
กะโพดกะพอถือกะถือโพดถือพอพี่น้อง พันเดียวหนึ่งขายอยู่บ
พัน่เดียวพันเดียวสี่โตมาสิแม่น
แต่ทึนก็บ่ได้
เพิ่นควายเพิ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใครอยากได้พี่น้องมาซื้อให้เลาแหน่ เลาอยากขาย เลาก็สิซื้อมาเลี้ยงอีก เลาขายออกแล้วเลาสิซื้อมาเลี้ยงอีกเลาว่า คุณแม่ ควายตาฮักตาฮักพี่น้องเอ้ย มาเด้อ
ว่ามีตูนอ้วนว่าใช่
เด้ อืม เจ้าของเพิ่น
ว่ามีแต่ตูนอ้วนนายฮ้อยก็จักไปใส่เลย นายฮ้อยอัน ผัวคู่มินก็จักไปใส่ ตะพรนะ เศร้าซื้อควายละบ่มินเด้อ
<laughs> พี่มีน พี่มีนเพิ่นว่าอันเอิ้นนายฮ้อยมา อั่น
ซื้อควายให้แน่
ซื้อควายให้เพิ่นแหน่ว่าซั้น
ตะพรหันนายฮ้อยพรหันเศร้าละบ่
เออ
ก็นายฮ้อยบรรโคกนิยมหันนะ
นั่นดิ
เศร้าขายเบิดละบ
นั่นด่ิ เพิ่นก็คิด
นายฮ้อยสกุลหมู่นั่น
เพิ่นก็สิติดต่อนายฮ้อยมาให้เพิ่นแหน่เด้อคุณแม่
นะ นายฮ้อยสว่างหมู่นั่น
คุณแม่เพิ่นต้องการนายฮ้อย
เออ มาซื้อควายให้แน่
มาซื้อควายให้เพิ่น
คำว่ามันราคาถูกก็ถูกคักถูกแน่
อืม
โพด
ตัวแม่กี่ตัวคุณแม่
สี่โต
ตัวแม่สี่ตัวพี่น้อง ตัวแม่เบิดเลยทั้งสี่ตัว
บ่ แม่มันสองลูกมันสอง
อ๋อตัวแม่สอง แล้วก็
ลูกมันเถิก
อืม ตัวเถิกสอง
อันนี้ก็อย่าไปถึงนี้ล่ะ
เอาลามเถาะ เฟืองเพิ่นก็บ่อึด นี่ฮะ
เออกินกับเฟือง
พุ่นน่ะ เฟืองก็บ่อึด แต่ว่าหญ้าอึดพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ ฝนบ่ตกก็สิ อันนี้คืออัดเฟืองไว้เนาะ อัดฟางไว้ ให้กินตอน วิถี วิถีสาวประเภทสอง ประเภทสาม ประเภทสี่ เฒ่ามากก็อยู่นาอยู่ไร่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย อืม